เมามอย ซอยเจ้า หอยก็แบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
แฟนเพลงของนักร้องสีม่วงเบน ชลาทิศเตรียมตัวอึ้งทึ่งเสียวกันให้ดีๆนะจ๊ะเพราะเจ้าตัวออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะจัดขึ้นปลายเดือนหน้าน่ะจัดหนักจัดเต็มแน่นอน แถมยังมีเซอร์ไพรส์เด็ดทำตามความฝันของตัวเองโดยการโหนสลิงเป็นนางฟ้าแสนสวยกลางอากาศอ้าวยังไงก็ใช้สลิงหลายๆเส้นหน่อยแล้วกัน จะได้รองรับน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยยังไงล่ะจ๊ะ
ตายตายคุณแม่
อยากจะมีกล้ามล่ำๆแน่นๆกับเขาบ้าง พิธีกรสุดหล่อแห่งรายการ Nine Entertain กีกีรติ เลยต้องเข้าคอร์สเพิ่มน้ำหนักด้วยการกินเมนูไก่วันละตั้ง 1 กิโลกรัม เรียกว่าหมดคอร์สเมื่อไหร่หนุ่มกีคงเบื่อเมนูนี้ไปอีกนานแน่ๆเลย
ไหวปะ
ส่วนที่ facebook.com/9entertain ขอเอาใจสาวๆรักการแต่งตัวโดยเฉพาะ โดยรวบรวมแฟชั่นกระเป๋าคลัชเก๋ๆของสาวๆคนดังฝั่งฮอลลีวูดมาให้ดูกัน เพื่อเป็นไอเดียเลือกกระเป๋าให้เข้ากับเสื้อผ้าหน้าผมก่อนออกไปทำงานในเช้าวันจันทร์นี้ รับประกันว่าจะสวยเป๊ะเหมือนเซเลบเลยแหละค่ะ
เลิศเลิศ
อีเดนไนน์เอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของคู่รักดาราวอนบินและลีนายองขอออกมาโต้ข่าวคู่รักคนดังซุ่มเย็บแต่งงานกันไปเรียบร้อย แถมยังกำลังวางแผนมีลูกกันซะด้วยทั้งที่ความจริงแล้วทั้งสองยังเป็นแค่คู่รักกันเฉยๆ และยังไม่มีแผนแต่งงานอย่างที่สื่อก็สิบเมาส์ซะหน่อย ยังมีข่าวบันเทิงจากทั่วโลกให้อัปเดตอีกตั้งเยอะโหลดเลยที่ Nine Entertain Application ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ